สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้2ต่อนะครับลดให้2ต่อในช่วงวาเลนไทน์นะครับก็คือ10 กุมภาพันธ์ถึง20 กุมภาพันธ์ 20 กุมภาพันธ์เป็นวัน deadline add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษ ลดให้2ต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมีนาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 3 ของปีเผลอแป๊บๆก็เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกนี้แล้วนะครับเดือนหน้าก็จะขึ้นไตรมาสที่ 2 เดือนเมษายนแล้วเนาะ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด3ดวงครับกลางๆแต่ค่อนไปในทางน้อยนิดนึงคือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเกตเรียงตามลำดับนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลดูจากด้านล่างสีส้มนี้ลัคนาตุลทางทิศใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีตุลข้างล่างนี้แล้วมาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยขณะนี้โคจรอยู่ในราศีมีนนะครับภพอริซึ่งได้ตำแหน่ง อุดและมหาอุดในรอบปีนะครับ1ปีจะมี1ครั้งครั้งละ1เดือนนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไปหาคำตอบให้พวกคุณได้แล้วว่าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งราศีมีนเนี่ยทั้งหมด126วันหรือเรียกว่าถอยหลังโคจรวิปริตในราศีมีนภพอริของคุณ126วันนะครับนับตั้งแต่วันที่28มกราคมจนถึงวันที่2มิถุนายนนะครับดังนั้นเนี่ยพึงระวังเอาไว้มากๆสำหรับดาวประจำตัวที่โคจรตกเรือนอรินี้นะครับอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วว่า ดาวศุกร์จะโคจรนิ่งอยู่ในราศีมีนจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งเคลียร์นั่ง แก้ไขสถานการณ์แล้วแหละว่า ทำไม ดาวศุกร์มันถึงอยู่ในตำแหน่งนี้นานมันไม่จำเป็นต้องทำไมหรอกเพราะว่าเราไม่รู้เหตุผลหรอกดวงดาวมันเป็นอย่างนั้นของมันเราก็ต้องไปตามนั้นนะครับตามจริงดวงดาวเดินโคจรปกตินะครับไม่มีการถอยหลังเดินหน้าใดๆแต่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นเชิงมุมมองนะของโลกกับดวง กับดาวต่างๆเช่นโลกกับดาวศุกร์เนี่ยนะครับมันทำมุมขัดแย้งกันนะครับก็เลยทำให้ แล้วตอนชะตาเกิดเราอยากก็ทำมุมขัดแย้งกันด้วยเลยทำให้เกิดมุมอริเกิดขึ้นทีนี้เขาบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยรอให้ดาวเสาร์เนี่ยมากระแทกคำว่ากระแทกนี่หมายความว่าเหมือนกับคนเราอะเดินแค่เดินต่อไหลกันนะครับแล้วทีนี้อยู่ดีคนหน้าหยุดอย่างเงี้ยแล้วคนข้างหลังก็ไม่ทันรู้ไงไม่เห็นอะไรข้างหน้าก็ชน คนหนึ่งข้างหน้านั่นแหละเขาเรียกกระแทกนั่นแหละครับหมายถึงการกระทบกระแทกนะครับดังนั้นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราดวงเมืองไทยเพราะอยู่ในเรือนวินาศและก็จะเกิดขึ้นในดวงโลกด้วยอยู่ในเรือนวินาศเช่นเดียวกันดังนั้นต้องพึงระวังเอาไว้มากๆสำหรับที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตคือหมอดูหลายๆสำนักเขาก็ทายกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะครับอันนี้เฉพาะบ้านเมืองเนาะแต่ไม่เกี่ยวกับดวงโลกเพราะว่า มันก็ต้องมีส่วนอยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าเขาเอาเจาะเฉพาะเมืองไทยดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตระหนกอย่าเพิ่งตื่นตูมไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเป็นแค่การพยากรณ์ยังไม่ได้ เป็นรูปธรรมจริงๆนะครับและอย่างหนึ่งคือมันคือ อนาคตข้างหน้าเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้ร้ายอะไรถอยหลังก็คือดาวศุกร์ตกอริถอยหลังปกตินะครับมันก็คือเสียสองต่อก็จริงแต่ว่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะร้ายจนแบบวินาศสันตโรขนาดนั้นอย่าเพิ่งคิดนะครับเพราะว่า ดาวอื่นยังทำมุมไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะครับคือดาวเสาร์ยังไม่มานะครับยังเป็นแค่ดาวราหูอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ร้ายสักขนาดนั้นนะครับแต่ให้ดูไว้ว่าน้ำจิ้มนิดหนึ่งอย่าบอกไว้ก่อนว่าเมื่อดาวเสาร์กับดาวราหูสลับที่กันในเดือนพฤษภาคมแล้วทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีแต่ก็ต้องรอดาวศุกร์เนี่ยออกจากราศีมีนก่อนเพราะว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมดาวเสาร์จะมาทับใช่ไหมก็จะเป็นช่วงที่ร้ายที่สุดพีคที่สุดนะครับในตอนนั้นเดี๋ยวผมจะเจาะลึกทุกอย่างให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพฤหัสย้ายราหูย้ายเสาร์ย้ายแล้วก็ดาวศุกร์แช่ในราศีมีน5เดือนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำความเข้าใจกันทุกเรื่องเจาะลึกกันทุกเรื่องแต่จะต้องเป็นต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเนาะเดี๋ยวก็ติดตามรับฟังกันได้ยาวๆเลยครับเพราะว่ามันจะสลับกับรายเดือนตรงเนี้ยสลับไปสลับมาสลับไปสลับมากันตลอดนะครับเดี๋ยวก็ติดตามรับฟังกันแล้วกันเนาะแต่ว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะเป็นเรื่องอื่นก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวติดตาม EP ที่2ด้วยนะเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเนี่ยตามมาด้วยก็ติดตามกันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเมื่อดาวประจำตัวเป็นอย่างนี้เรารู้ไว้แล้วอย่าเพิ่งกังวลอนาคต เราเอาปัจจุบันให้รอดก่อนปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้จะดีถูกไหมครับเพราะตกอริกลุ่มราหูเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราเอาตรงนี้ให้รอดก่อนก่อนที่จะไปถึงอนาคตข้างหน้าอนาคตข้างหน้าค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆทีละเปาะอนาคตข้างหน้าต้องบอกไว้ว่ามันคือ สิ่งที่ไม่แน่นอนดังนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ทั้งดีทั้งร้ายดังนั้นเนี่ยอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันดีอนาคตดีแน่นอนแต่ปัจจุบันไม่ดีอนาคตไม่มีวันดีแน่นอนเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยกรุณาทำความเข้าใจและโฟกัส concentrate กับปัจจุบันให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับอ่ะรู้ไว้แค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งไปทุกข์กับมันมาก เราเอาตรงนี้แก้ตรงนี้ก่อนทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนอริเราทำความเข้าใจทีละดวงเลยนะครับดาวศุกร์ตกอริเป็นอุดเนี่ยมันหมายถึงว่ามีการแลกเปลี่ยนทั้งดีและร้ายหมายถึงเป็นทุกขลาภครับดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวโคจรเป็นอุดเนี่ยหมายถึงมีวาสนามีบารมีหมายถึงว่ามีคน นับหน้าถือตามองเห็นมีความโดดเด่นมี เมตตามีคนนิยมชมชอบในตัวเรานะครับ เพราะอยู่ในราศีธาตุน้ำคือ กระแสทำให้เกิดความแบบเมตตาขึ้นนะครับทีนี้ มันมีดาว พุธเนี่ยอยู่ด้วยก่อนที่ดาวพุธจะย้ายลงมาในราศีกุมเนาะก็เป็นพุธสุขุธาตุน้ำก็คือพูดง่ายว่ามีเสน่ห์มากและมีราหูอยู่ด้วยก็คือสร้างความหลงไหลแต่อันนี้จะเป็นในทางที่ต้องระมัดระวังคือหมายความว่า เมื่อมีเสน่ห์มากมีความหลงไหลมากทำให้เกิด รักซ้อนเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า ด้วยตำแหน่งอริมันคือเสียถูกป่ะครับมันไปมีเสน่ห์ในเรือนอริแปลว่ามันจะก่อปัญหา เมื่อเสน่ห์เป็นภัยครับแทนที่เสน่ห์จะเป็นตัวแบบว่าทำให้เราได้เลือกทำให้เราได้แบบช้อปปิ้งคนได้ว่าฉันอยากได้คนนี้ฉันไม่ชอบคนนี้เลือกได้หมดเลยแต่อันนี้กลายเป็นว่ามันก่อโทษก่อภัยมาด้วยเป็นดาบสองคมพูดง่ายว่าเสน่ห์ของเรามีดาบสองคมในช่วงเดือนนี้เราต้องพึงระวังบริหารเสน่ห์ให้ถูกต้องถ้าบริหารเสน่ห์ผิดคุณอาจจะโดนทิ่มแทงเองก็ได้นะครับก็เรียกว่าไม่ระมัดระวังก็บาดมือเราเองนะครับต้องระมัดระวังด้วยกับดาบสองคมนี้นะครับ มรณะอริเนี่ยร้ายแต่อริมรณะดีนะครับผมยังได้ดวงอริมรณะแต่ว่ามรณะอริร้ายมรณะอริแปลว่าอะไรความยุ่งเขาเรียกอะไรความเสียหาย ความ พลัดพรากเข้าสู่เรือนอริแปลว่าทำให้มันเจ็บปวดทำให้มันมีปัญหาให้เราต้องวิ่งเต้นแก้ไขนะครับก็หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ คือมันแปลคนละแบบกันคือหมายความว่าปกติมันต้องก่อปัญหาก่อนแล้วเกิด ผลเสียแต่อันเนี้ยมันมีผลเสียก่อนแล้วค่อยเกิดปัญหามันเลยทำให้แบบว่าย้อนแย้งนิดนึงคือหมายความว่ามันอาจจะถึงขั้นรุนแรงดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่ามันอาจจะเลยคำว่าปัญหาอุปสรรคไปก่อนแล้วไปเกิดผล ร้ายก่อนแล้วก็ต้องกลับมาแก้ไขอีกรอบหนึ่งดังนั้นเนี่ย ประจวบเหมาะกับดาวพุธโคจรถอยหลังในดวงที่2เข้าสู่ราศีกุมวันที่16มีนาคม68พักก็คือถอยหลังเองนั่นเองนะครับพอมากุมกับดาวเสาร์ในปุตตะจึงหมายความว่า เวลาทำอะไรเนี่ยหรือสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งใดก็ตามเนี่ยให้พึงระวังในการ เขาเรียกว่า ภาวะอารมณ์นะครับเพราะว่าปุตตะมันคือความชอบความสมหวังดังนั้นจึงหมายถึงภาวะอารมณ์และราศีกุมเป็นธาตุลมด้วยจึงหมายถึงอารมณ์ดังนั้นจึงหมายถึงการจัดการทางภาวะอารมณ์ถ้าเราไม่จัดการทางภาวะอารมณ์เนี่ยเราจะ เตลิดนะครับเตลิดไปกับปัญหาอุปสรรคนั้นทำให้เราเกิดหรือไม่ก็ เตลิดไปกับการทำอะไรผิดๆแล้วก่อปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นแล้วเกิดความยุ่งยากเกิด ปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยพึงระวังตรงจุดนี้เอาไว้ดังนั้นตัดไฟแต่ต้นลมด้วยการวางแผนก่อนจะทำอะไรนะครับปุตตะคือสิ่งใหม่จะทำอะไรเริ่มต้น หรือยังไม่เคยทำมาก่อนเราไม่รู้จักเนี่ยให้กรุณา ทำความเข้าใจกับมันก่อนพระหัสบดีตกหน่วยมรณะเนี่ยเป็นพิธุบาทนะครับหมายความว่าให้เราเรียนรู้กับทุกสิ่งแล้วเราจะลดการสูญเสียลงได้ถ้าเราไม่เรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามหลักพุทธศาสนาก็คือมรณะก็คือการดับไปหมายความว่าทุกอย่างมันจบจากเราไป อย่างเช่นเรามีแฟนแฟนก็จากเราไปมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีทุกอย่างเสื่อมทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราพูดง่ายๆคล้ายๆกับว่าลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศนั่นแหละดังนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องพึงระวังเอาไว้มากๆว่ามันอาจคือเดือนมกราว่าแย่แล้วกุมภาว่าแย่แล้วเดือนนี้แย่ขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าเดือนเมษายนก็ยังไม่แน่หรอกว่าจะเป็นยังไงทิศทางไหนนะครับก็เอาเป็นว่าต้องระมัดระวังกันในช่วงเดือนนี้ไว้ก่อนว่า มันร้ายขึ้นเป็นลำดับเลยนะเดือนมีนาคมนี่ร้ายสุดละนะครับที่ผ่านมา3เดือนเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยพึงระวังเอาไว้มากๆทีนี้ ไม่พออาทิตย์เนี่ยโคจรมาเจอในราศีมีนวันที่14มีนาคม68นี่ย้อนกลับไปนิดนึงนะอาทิตย์ออกจากราศีกุมไปเรือนอริเนี่ยชื่อเสียง อีโก้ความเป็นตัวตนหน้าที่ตำแหน่งการงานและก็รวมถึงเครดิต มีปัญหาเจอเกาะกลุ่มกราราหูเป็นสุริยคราสจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับ มันจะมี2รอบใน1ปีคือตอนที่อาทิตย์ไปกุมกราหูแล้วก็เล็งกราหูคือเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบ วุ่นวายจริงๆวุ่นวายมากเพราะมีดาวชุมนุมกันในเดือนอรินะครับทีนี้ อาทิตย์เจอกราหูคือระวังอย่างน้อยสุดคือการนินทาว่าร้ายลับหลัง มากสุดคือการใส่ร้ายใส่ความเกิดคดีความเกิดการหกเขาเรียกว่าไม่ใช่หกสิหักโค่นล้มตำแหน่งนะครับขอโทษพอดีผม เป็นภูมิแพ้ด้วยเลยทำให้เสียงขึ้นจมูกแล้วก็อาจจะงับเสียงปากเนี่ยไม่ทันเพราะหายใจไม่ทันนะครับมันก็เลยทำให้อาจจะมีเสียงเพี้ยนไปบ้างอะไรเงี้ยต้องขออภัยเนาะอ่ะก็ระวังเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งแล้วก็เกี่ยวข้องกับเครดิตได้ด้วยกับเรื่องการเงินเนี่ยก็จะสูญเสียและเกิดการหลอกลวงเพราะศุกร์ราหูเขาโจราระวังภัยแปลว่าระวังโดนหลอกเรื่องทรัพย์นะครับและยังพอไม่พอเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มือที่3ได้ด้วยนะครับก็ต้องพึงระวังทุกอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งหมดอย่าเพิ่งตกใจมันอาจจะต้องเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือผมแบบพยายาม list ไว้ว่าคุณอาจจะต้องเจอ1 2 3 4แต่อาจจะได้เจอแค่บางเรื่องอาจจะเรื่องนึงอาจจะ2เรื่องอาจจะ3เรื่องแล้วแต่คนแล้วแต่เราไป เขาเรียกว่าเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ไหนถ้าคุณไม่อยากเกิดเรื่องอะไรปิดเงียบปิดประตูอยู่แต่บ้านอยู่สันโดษอยู่คนเดียวเลยนะครับมันจะได้ไม่เกิดถ้าเผื่อไม่อยากให้เกิดนะสำหรับคนที่ตื่นตระหนกเนี่ยกลัวปัญหามันเยอะแยะไปหมดเนี่ยอ่ะงั้นเราอย่าไป connection กับใครเราอยู่กันของเราคนเดียว distancing ไปเลยนะครับอยู่ สันโดษอยู่บ้านอยู่คนเดียวนะครับมันจะได้เรื่องน้อยแต่ถ้าเกิดคุณไปปฏิสัมพันธ์หลายคนมันก็มากเรื่องขึ้นไปตามเข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือสันโดษเข้าไว้ก็จบแล้วหรือเดินทางต่างถิ่นจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะครับไปเจอกับคนใหม่ๆไม่ใช่คนเก่าๆเนาะแต่การเดินทางเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่า แนะนำว่าอยู่กับบ้านสันโดษดีกว่านะครับอาจจะอึดอัดหน่อยอุดอู้หน่อยแต่ว่าก็ ไม่เกิดเรื่องไงไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องหลายๆเรื่องนะครับ ทีนี้ พุธย้อนเข้ามาในราศีกุมก็วางแผนทุกอย่างก็จะเริ่มดีเนาะอย่างที่บอกไปแก้ไขได้ด้วยตรงนี้เลยคือสตินะครับดาวพุธคือสติต่อไปดาวเกตดวงสุดท้ายโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่28มีนาคม68ดาวเกตเข้าสู่เรือนลาภะวุ่นวายเรื่องโชคลาภแต่ก็มีลาภอย่างปาฏิหาริย์แต่เล็งกับภพปุตตะหมายความว่า ถ้าวางแผนดีตั้งแต่ต้น ก็จะทำให้เกิดผลที่ดีมีโชคมีลาภอปิดท้ายให้นะครับถือว่าดีมากว่าโอเคถ้าเผื่อเรา ดาวเกตเนี่ยแปลว่าประสบการณ์หมายความว่าถ้าเราวางแผนด้วยความรอบคอบ มันก็จะไม่เกิดความเสื่อมนะครับ วางแผนด้วยดีคืออย่าลืมนะว่าดาวพฤหัสบดีเบียดกับดาวเกตและดาวมฤตยูเบียดกับดาวเกตเนี่ยลายนะหมายความว่า ถ้าเผื่อวางแผนทุกอย่างจบ ถ้าวางแผนดีแผนดีทุกอย่างจบเพราะว่า1 2 3 4 1 2 3 4ดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูเนี่ยเบียนดาวทั้ง3ดวงนี้และเล็งกันด้วยเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้มันร้ายมากเพราะว่าดาวพวกนี้ไม่เข้าพวกกันเลยนะครับแต่ไม่ได้ร้ายมากมายนะแต่หมายถึงว่าร้าย มันคือให้ผลร้ายนะครับแต่ว่าเราจะแก้ได้ด้วยวิธีการที่แค่ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวคือเรียนรู้ซะทุกอย่างมฤตยูคือเจาะลึกเจาะลึกรู้เรื่องอย่างเช่นอยากจะลงทุน ไม่เรียนรู้แล้วคุณจะ ได้กำไรหรือคุณจะขาดทุนล่ะฟังง่ายๆเอาง่ายๆถูกไหมครับ Forex 3D ไม่รู้จักไปกระโดดเล่นเพราะเห็นเพื่อนมันได้ดี สุดท้ายเป็นไงครับโดน ถูกกินถูกไหมครับสุดท้ายก็ขาดทุนยับเยินก็เนี่ยไงก็แค่นั้นเองเราก็รู้อยู่แล้วว่า มันต้องทำทุกอย่างด้วยความรู้ความสามารถของเราก็สามารถไม่พอต้องมีความรู้ด้วย มีความรู้มีความสามารถแล้วทุกอย่างจะไปได้ดีนะครับแต่จังหวะโอกาสก็สำคัญหมายความว่าช่วงนี้อย่าลงทุนเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าลงทุนแล้วคือมันลงทุนได้นะแต่ว่าไม่แนะนำลงทุนดีกว่าถ้าเลื่อนได้เลื่อนเพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นและดาวอังคารยังไปถอยในเดือนพฤษภาแปลว่า คนช่วยเหลือก็อาจจะยังไม่ลงทุนก็ได้ยังไม่ลงมือทันท่วงทีหมายความว่าจะช่วยก็ยังกักๆอยู่ยังดูสถานการณ์ไปก่อนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยคนช่วยเหลือก็ไม่ใช่ว่าจะพุ่งเป้ามาแบบช่วยเหลือทันทีเลยอะไรเงี้ยจะไม่ได้ขนาดนั้นดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างจะติดขัดค่อนข้างเยอะในเดือนนี้ยังไงก็ผ่านเดือนนี้ไปให้ได้แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะเริ่มดีขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาแต่ว่าอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับก็ลองฟังการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเจาะลึกอีกทีหนึ่งด้วย มันจะมีเรื่องไหนที่พอดีขึ้นมาบ้างไหมหรือว่า จะแย่แค่ไหนอะไรเงี้ยก็ติดตามได้ในคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ